เตรียมตัวพบกับเหรียญรุ่นบารมีหลวงปู่โต๊ะ ชุดกรรมการ ยี่สิบเก้า ชุด เนื้อทองคำ ยี่สิบเก้า องค์ เนื้อทองคำลงยาแดง สิบเก้า องค์ เนื้อทองคำลงยาน้ำเงิน สิบเก้า องค์ เนื้อทองคำลงยาเขียว สิบเก้า องค์ เนื้อนาค สามสิบเก้า องค์ เนื้อนาคลงยาแดง ยี่สิบเก้า องค์ เนื้อเงินบริสุทธิ์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อเงินลงยาแดง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อเงินลงยาเขียว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อนวโลหะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อนวะลงยาแดง สองร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อชนวนมวลสาร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อทองแดงผิวไฟ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อพิเศษ เนื้อทองแดงผิวไฟต่อเก้ารอบ รวมอยู่ใน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อทองแดงรมดำ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เนื้อพิเศษ เนื้อทองแดงรมดำต่อเก้ารอบ รวมอยู่ในจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ชุดยกกล่อง หนึ่งร้อย องค์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลัง แถมเนื้อพิเศษ เนื้อเงินซาติน